สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิววิธีการติดตั้ง แคชบาร์งานของที่ร้านนะคะ พร้อมกับชุดน็อต ตอนนี้เราปรับชุดน็อตเป็นชุดแบบใหม่นะคะ ให้ลูกค้าติดตั้งง่ายขึ้นน็อตยาวขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดกันขั้นแรกนะคะ ก็ดึงผ้ายางเดิมออกก่อนเลย ลูกค้าก็เอาน็อตนะคะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้3ตัวออก ให้โล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บูทเดี๋ยวให้ดูบูทก่อน บูทเราจะมีความยาวทั้งหมด3ขนาดนะคะ ตัวยาวสุด2ตัว แล้วก็ตัวสั้นกลางๆ1ตัวนะคะ ตัวยาวจะวาง2ด้านล่าง แล้วก็ตัวสั้นจะวางด้านบนตรงนู้นนะคะ จากนั้นเราก็จะวางขาแคทบาร์เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นน็อตเบอร์10นะคะ ความยาวเท่ากัน ขันเข้าสัก2เกลียวให้มันเข้าได้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องล็อกแน่น ให้ได้ทั้ง3จุดก่อน ประมาณนี้พอเข้าได้นิดนึง หลวมๆแบบนี้นะคะ มาดูที่ตรงคานหน้า คานหน้าแบบนี้ จะเห็นตัวสีดำนี้นะคะ ให้ลูกค้าเอากิ๊บทองตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไป จะทำให้เวลาลูกค้าติดนะคะ ขันง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้เป็นน็อตตัวเมียละ ดันเข้าไปแบบนี้
จากนั้นก็ใช้บูทรองตัวสั้นสุดนะคะ รองก่อนแล้วก็ยึดด้วยน็อตเบอร์10ที่ร้านให้ไปที่ขาใต้ไฟหน้าได้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะเพิ่ม ช่างก็จะค่อยๆขันเข้า แบบนี้นะคะ ตามคลิปเลย ด้านข้างนะคะ ก็จะยังคาน็อตไว้อยู่นะคะ 2-3 เกลียว ยังไม่ได้ขันแน่น ก็คือไหลใส่ด้านหน้าให้เข้าได้ก่อน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นช่างก็จะมาไล่ใส่ด้านข้าง
ใส่เข้าไปไม่ได้ไม่ได้
ถ้ามันตึงเกินนะคะ ค่อยๆขันเข้าทีละนิด ขันล่างขันบนขันกลาง ค่อยๆเข้าทีละนิดเรื่อยๆจนแน่นนะคะ เท่านี้ก็จะติดแคทบาร์เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ ใช้วิธีการติดตั้งแบบเดียวกันนะคะ
เออจะเธอเอง
พอติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ รูปแบบระยะห่างด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้หน้าเต็ม เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ